สวัสดีค่ะ มาพบกันตอนค่ำนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวเยาวราชนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปหาเพื่อนเพื่อนจะเอ่อเพื่อนก็จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หลายคนเลยก็เลยจะมาเดินไปแล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อเรียกแท็กซี่นะคะ ก็วันนี้เราจะเดินทางฝั่งทางนี้ไปทางนู้นเพราะเขาอยู่ฝั่งนู้น โอ้โห รถติดแล้ว ตอนค่ำนี่ว่า มันนั่นเนาะ มันไม่ร้อนเนาะคนก็ไปไปมาๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเขาเดินเยอะมากเลยเหมือนเราเลยเราก็ออกกำลังกายเราเดินดู วิว ตามถนน ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวเยาวราชกันนะคะ ไปเที่ยวกับบัวฟอง มีอะไรจะถูกตาถูกปากถูกใจบ้างไหม เพื่อนมาแล้ว อ่า โอเคไปกัน นี่สินะตลาดเยาวราชเราก็ถึงแล้วนี่ อ่าเราจะตะลุยกิน ตะลุยกินตะลุยเที่ยวที่เยาวราชนะคะ ตามสไตล์บัวฟอง กับเพื่อนๆนะคะมากันสี่คน อันนี้เลยใช่ไหมเคยมาไหมเคยมายัง
ใช่ไหมใช่
ตอนนี้มันเป็นเทศกาลกินเจนะคะก็เลย
กินเจ
ก็เลยคนเยอะแล้วก็ อ่า และแล้วก็คือมีของแจกฟรีอะไรเงี้ยข้างข้างนอกอ่ะกินเจ เนี่ยเราจะเดินเข้าไปข้างใน เดินเดินดูว่ามีอะไรถูกตาถูกปากถูกท้อง
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
นี่ แล้วคนเยอะมาก เพราะว่าวันอาทิตย์อะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็มองของกินไม่ถนัดเลยอะคนเยอะมากเลย
ร้อนมากเลยดูดูหน้าน้องโอฟองไงร้อนมากเลยเช็ดเหงื่อครับ
ไม่ไม่เป็นไร ไส้กรอกอีสานสดๆ ว้าว จัดใหญ่เลยนะคะ น่าจะไม่ได้กินข้าว <laughs> โอ้คนฝั่งนู้นเยอะมาก เดินแทบจะไม่เห็นทางเลย เดินแทบแบบไม่เห็นของกินอะ แต่ตอนนี้ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย โอเค
อ่ะ
เราก็กลัวกลัวหนาว กลัวหนาวนะคะ ก็เลยเอาเสื้อแขนยาวมา
ไปเลยไปต่อเลย
ใช่
ไปเร็ว
โอ้ยพวกเรา พักซะแบบกินไม่ทันเป่าเลย ชิมดูอร่อย
ชิมดูชิมดู
แต่ว่า ไม่อยาก ฮะ โอเค อร่อยนะไม่เหมือนบ้านเราเย้เป่าด้วยนะ เราเพิ่งโลกนี้เลยเท่าไหร่ ร้อย นะ อร่อย ก็บอกว่าเป่าก่อน โอเค คิดว่าจะไปซื้ออันหนึ่ง ย่าง อ๋อ ร้อนแป๊บนึง แล้วมันก็ร้อนมากอ่ะเพิ่งออกมายังไงเออเออสดๆนะ อย่าอย่าพูดเรื่องดูดวงอย่าพูดเรื่องดูดวง
ไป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 ต่อเลย
ลองออก
ไปไปต่อเลย
อร่อย
อ่ะ
อ๋อ
หิวไหม
ฝั่งนี้ค่อยเลิกของได้หน่อย เพราะว่าคนไม่เยอะฝั่งเนี้ย เพราะตอนฝั่งนู้นเห็นไหมคนเยอะมากเลย อ่ะเราก็แบบอยู่ข้างในของแบบ ตัวเล็กๆแล้วก็อยู่ข้างในไงแล้วเขาเขาก็แบบ สั่งของอะไรเนี่ยคนก็ติดกันอะแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยเราตัวเล็ก แช่เท้าเนี่ยเหรอ <laughs> นี่ไง แช่เท้า ถ้าเราแช่เนี่ยปลาอาจจะตายได้นะ
ห้าสิบ
เพราะว่าเราเดิน
ยี่สิบ
จนเหงื่อออกอ่ะ
ร้อยสามสิบ
โอ้ สิบห้านาทีร้อยห้าสิบอ่ะ เอาตังไปกินข้าวดีกว่า
จุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา
ใช่สงสารเขาเดี๋ยวปลาจะตายเอา ลูกชิ้นไหมอ๋อปิ้งย่าง ได้นั่งแล้วนะ เดินเดินเกือบสองชั่วโมงแล้วมั้งเนาะเรามาตั้งแต่ หนึ่งทุ่มใช่ไหมหนึ่งทุ่มตอนนี้สามทุ่มละ สองชั่วโมงกว่าๆละ ไหนขอกินเกาลัดสิ เออเราก็เพิ่งรู้นะว่า คือชื่อจากที่นี่ แล้วคนก็ยังเยอะอยู่นะ สามทุ่มกว่าๆละจะได้สี่ทุ่มละคนเยอะอยู่ ไม่เคยมาเดินไงครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็คนก็เยอะมาก เราอะอยู่ตรงกลางเขาอะ ตัวเล็กๆแล้วก็อยู่ตรงกลางแล้วก็เฮ้ยหาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่เจอ ดูเหงื่อสิ เปียกนะ เขาคั่วใหม่ๆอ่ะหวานมากเลย เขาคั่วใหม่ๆอ่ะหวานมาก
ลองดูเกาลัดอ่ะ เกาลัดอ่ะ
หวานมากนุ่มมากเลย สองอย่างแล้วกันสองอย่างเก็บ เหมือนเก่งมากเลยถ่ายรูปเก่ง สวยถ่ายรูปเก่งมาก เก่งเหมือนกัน ใช่ เราสั่งของที่นี่นะเราของเราเป็นอาหารทะเลหมดเลย กว่าจะได้ที่นั่งก็ ไม่ง่ายนะ คนเต็มทุกร้านเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเทศกาลกินเจด้วยข้างนอกจะเป็นแบบ สำหรับ อ่า สำหรับคนกินเจเลยข้างนอกแต่อันนี้ข้างใน เราก็สามารถมาเดินแบบอันนี้ไม่ได้กินเจนะ อยากกินหมูเลย <laughs> ที่พัทยามันมีหมูเยอะ แล้วแล้วก็สั่งกุ้งอย่างเดียว
รู้ว่าทำไมคนเต็มร้านนะอร่อย
แต่ว่ามันก็เต็มทุกร้านเลยอ่ะ เพราะว่า คนเยอะเนาะ เยอะมาก เยอะเขาจะเดินมาทางนี้ อ๋อไม่ใช่ใช่ ว้าวสวยมากเลยอ่ะ
อ่า ไปทางไหน
เราข้างหลังก็ไฟไฟไฟ เขาจะหันมาดูทางนี้แล้วก็ไฟไม่ทันแบบไม่รู้ตัว อีกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะมันเดินไม่ค่อยแบบสะดวกเท่าไหร่นะคะ กินไหม อิ่มแล้วเหรอ แล้วก็ขนมปังอ่ะ ไม่
ฮะ
กล้องไม่สั่นหรอก มาเดินไปก็ได้ เพื่อนทำไมเราเปลี่ยนมือกล้องใหม่เพื่อนจับให้ เราไปหมึกหมึกย่างเมื่อกี้อะไรนะสองตัวสองสองตัวร้อย แต่ก็อยากกินนะอยากกิน
ตัวละร้อยเออสองตัวหนึ่งสองร้อยดีใช่ไหม
ลาบ ที่เนี่ยเหรอ ที่เมื่อกี้คนเยอะๆนั่นเหรอ
ใช่ใช่
แต่ว่าจะเหลือให้เรากินหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วแต่ละร้านน่ะคนเยอะมากเนี่ยปกติที่มาคนเยอะขนาดนี้ไหม
อืมไม่เยอะ
ไม่อันนี้มี เราไปตามเพื่อนบอกแล้วกันเราจะไปกินหมึกนะ นี่ไงหมึกช็อต
ฮะ
ยังไม่เคยกินใช่ไหมหมึกช็อตอ่ะ แต่น้องไม่กล้ากินเหมือนกัน อยากกินดีกว่าถ้าไม่กล้ากินก็อยากกินดีกว่า
เจียวปักเจิด
สงสารใช่ไหม เต็มอยู่เลยอ่ะคนเต็มอยู่เลย คนเต็มอ่ะเนาะ
อ๋อคนเต็มเลย
อะไรนี่จ้าสนายเลยครับ
นี่ไงหมึกอะ
อ่ะ
หมึกลองลองสั่งสิว่าปกติสั่งแบบไหน
จะเอาไหม โอ้ยคนเยอะมากเรารอไม่ไหวนะเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
อ่า
เอาไหนอะ
สั่งได้เลยนะคะพี่สั่ง
อันไหนอร่อยแบบไหนอะ
แบบไหนเหรอ ชอบกินแบบไหนอะหนวดหรือว่าแบบว่าเป็นแบบไหน
เอาหนวดแล้วกัน
อ่า
หนวดน่ากิน
หนวดสองไม้ หนวดสองไม้เอาสาย กี่ไม้คะน้อง
รอคิวคิวก็ยาวอยู่
อย่างอย่างเดียวอ่ะน้อง
ค่ะ กินไหมกินเอาอันไหนเอาไหน
สองร้อยบาท
อืม
คิว
เก้าสิบ
จ่ายตังค์เลยนะคะ
ค่ะ
สั่งได้เลยค่ะลูก
ดูตาได้ไหม
หนวดสองร้อยเหรอคะ
ปลาดองสองร้อย
ใช่ไหม
มีสองร้อยกับสี่ร้อย
เดี๋ยวนะคะ
สองร้อย
หนวดนี่
สองร้อยบาทหนึ่ง หนึ่งไม้
อ๋อไม้ละ
อ่าสองสองไม้
กินด้วยกัน แล้ว
ฮะ
ฮะ รอรอรอคิว
เท่าไหร่นะเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดนี่
สั่งได้เลยค่ะค่ะสุกค่ะสั่งได้เลยนะคะพี่
น่าจะไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าคนไม่ค่อยเต็มนะร้านเนี้ย ว้าวหมึกเยอะมากนะเราสั่งหนวดหมึก รอคิวนะคะ ว้าวนี่ค่ะน่าทานมากเลย ร้อนร้อนแต่ว่าอยากกินน้ำนำเมื่อกี้แหละคิวยาวเกิน เข้ามาใกล้นิดนึง นานๆทีนะคะ จะได้กินของแพงๆ <laughs> เนื้อแอบแพงอยู่นะ หนวดหมึก ฉ่ำ
ไหน
ๆถุงเราก็เนาะ ไม่ได้เนี่ย
อุ้ยน่ากินมากเลย
ว้าว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โห
ได้มาเห็นสักทีนะคะเยาวราช เราก็คิดว่าเอ้ยเยาวราช เป็นยังไงวันนี้ได้มาเห็นกับตาแล้ว เราก็บอกว่า เห็นแต่ในคลิปไงเนาะ สำหรับ อี พี วันนี้นะคะพาเที่ยวเยาวราชนะคะตามสไตล์บัวฟองนั่นเองเนาะกินจุกๆไปเลยกับเพื่อนกับเพื่อนนะคะ <laughs> เพื่อนเขิน ค่ะ ก็สำหรับ อี พี วันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับน้องด้วยนะคะเพื่อที่จะ ให้กำลังใจในการเดินทางเที่ยวกรุงเทพ แบบน้องบัวฟองนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว้าย